สวัสดีจ้า อนงแฟมิลี่ลงมือเฮ็ดมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้วันอาทิตย์ อนงหยุดพักผ่อนบ่ได้เฮ็ดงาน อนงก็เลยเอาบรรยากาศหน้าร้อนของนอร์เวย์มาให้พี่น้องทางเมืองไทยได้เบิ่งกันจ้า เบิ่งน้ำทะเล เบิ่งเรือไปชมบรรยากาศไปเนาะจ้า อากาศดีดีอยู่นี่ เห็นแล้วก็นั่งคิดฮอดบ้านจะหุยจะหุยอยู่ จักมื้อใดสิหวิดโรคโควิดก็อยากเมือบ้านหาอ้ายหาน้องอยู่เมืองไทย อยากเมือกราบพ่อกราบแม่อยู่เมืองไทยที่เพิ่นล่วงล้ำไปแล้ว ก็อยากเมือ อยากเมือ ก็บ่ได้เมือจักเทื่อ โรคโควิดนี่ก็นานเบิดกะดัดกะดอ บรรยากาศดีคักๆ อยู่นี่ วันหยุดวันอาทิตย์ข้อยก็เลยมาเที่ยวจ้ะ นั่งเรือมา นั่งเรือสามเรือเพื่อสิฮอดพี้ ฮอดทางเหนือนอร์เวย์นี่จ้ะ นกมันบินตัดหน้ากล้อง น้ำนิ่งค่ะ น้ำมันนิ่งแล้วก็มีคลื่นค่ะ ชมไปนำกันจ้ะ งาม เขาเจ้ามาเที่ยวกันจ้ะ หนูอนงนาถก็มาเที่ยว เขาเจ้ามีรถ เขาเจ้าก็เอารถมากันค่ะ รถแคมปิ้งมาจอด เขาเจ้าก็นอนอยู่นี่ บางคนถ้าบ่มีรถแคมปิ้งก็เขาเจ้าก็สิเอารถส่วนตัวมา แล้วเขาเจ้าก็เช่ารีสอร์ทนอนจ้ะ เอารถขึ้นเรือมาจ้ะ บ่แม่นเอาเรือขึ้นรถแล้วจ้ะ เอารถขึ้นเรือจ้ะ ดอกไม้งามงามเนี่ย เบิ่งบรรยากาศ ดอกไม้พี่สั่งคืองามกระดัดกระดอแท้พุ้น ดอกไม้งามคัก ชมความสวยงามบนภูเขา แมงหยังตอด โอ้ บ่มีหยังตอด นึกว่าแมงไม้ตอด ข้อยก็ถ่ายคลิปบ่ค่อยจะเก่งพอปานใด ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ยังหัดเฮ็ดหัดฝึกอยู่จ้ะ ฝีมือยังบ่ค่อยพัฒนาพอปานใด ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทางเมืองไทย มืออยากสั่นแหน่จักหน่อย ก็ยังบ่จับคลิป ก็ยังบ่ได้เป็นพอปานใดจ้ะ เฮ็ดไปนี่แหละจ้า ชมบรรยากาศไปนำกัน แว่นตาข้อยฮอดโยนถิ่มพู้น ข้อยบ่เอา ลมแฮงแฮง สิย่างพาเบิ่งรอบแคมปิ้งจ้ะ เบิ่งไปนำกัน สิย่างไปทางพุ้น อันนี้ก็เป็นรีสอร์ทจ้ะ บางคนเขาเจ้าบ่ได้เอารถมา เขาเจ้าก็เช่ารีสอร์ทนอนแบบนี้จ้ะ โอ้ย ฮ้อนคัก ทะเล โอ้ย ฮ้อน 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 งามบ่จ้า โอ้ย อยากให้พี่น้องทางเมืองไทยมาเบิ่งเด้จ้ะ เบิ่งฝรั่งขี่จักรยาน บรรยากาศดีคัก น้ำทะเล อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า อนงแฟมิลี่ลงมือเฮ็ด เอาบรรยากาศหน้าร้อนมาให้เบิ่ง มันก็บ่มีคลิปหยังมากมายจ้ะ เบิ่งเด็กน้อยมัน รอเบิ่งเด็กน้อยมันกระโดดน้ำ มันยังบ่กระโดดจักเทื่อ ฮ้อน อันนี้ก็มีแต่รถแคมปิ้งเขาเจ้ามาจอดเที่ยวจ้ะ บางคนมีเรือเขาก็พายเรือเล่น เอาเรือมาพายเล่นจ้ะ เบิ่งรถไถอันเก่าของเขาเจ้าฮะ อ๋อ รถไถอันสีหญ้าจ้ะ รถไถสีหญ้าบ้านเขาเจ้ามันสิเป็นอย่างนี้ เขาเจ้าเอามาเป็นของเด็กน้อยเล่นเลยจ้ะ อ๋อ เรือ นี่จ้ะ รถไถ เขาเจ้าเอามาอันเป็นของเล่นเด็กน้อยเลย เป็นเรือเก่า เป็นเรือเก่า เป็นรถเก่า เขาเจ้าเอามาตกแต่งให้เป็นสวนเด็กเล่นเลยจ้ะ เออ เขาเจ้าก็ฉลาดอยู่เด้เนาะนี่ เรือเก่าเขาเจ้าก็บ่ถิ่ม เขาเจ้าก็มาเฮ็ดเป็นอ่าง อ่างแล้วก็ทรายเทลง เทลง แล้วก็ให้เด็กน้อยเล่นจ้ะ คักขนาด
Springa och hämta en hårstrikk.
งามคักทะเล เขาเจ้ามาเล่นน้ำกัน หน้าฮ้อน งามงาม เบิ่งวิว วิวหน้าฮ้อน แสบเบิดหน้า น้ำทะเลของเขาเจ้าค่ะ จะดอกแห้ง อ๋อ บรรยากาศดีมากๆ เลย ไปเบิ่ง ไปนำกันอีกจ้า สิพาไปเบิ่งอีกหลายๆ หม่องจ้า โอ้ย ฮ้อนคัก ฮ้อน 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 ฮ้อนคัก ชมบรรยากาศ การเป็นอยู่เขาเจ้าดีมากๆ เลยจ้ะ ประเทศนี้นะ อนงนาถจบคลิปเพียงเท่านี้จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อนงนาถแฟมิลี่ลงมือเฮ็ดจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องทางเมืองไทยที่เข้ามารับชมคลิปอนงนาถแฟมิลี่ลงมือเฮ็ด สวัสดีจ้า